สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขาย ID ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire ROV Speed Drift เว็บนี้เลย บ้าเกมช็อป ไม่โกง ไม่เกรียน แน่นอน confirm ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้กับผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel เนาะวันนี้กับเกม Free Fire อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะทำการแจกเพชรแล้วก็แจกโค้ดนะครับอีกเช่นเคยนะครับผมเนาะใครที่แบบยังไม่ได้คอมเมนต์ UID และชื่อ Facebook ที่แชร์ไว้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ละกันนะครับพี่บอมทำการแจกแบบนี้ทุกคลิปทุกโค้ดนะครับก็อย่าลืมนะครับมากดติดตามแล้วก็มาบอกกันด้วยนะครับว่าได้แล้วนะครับเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนิดนึงนะครับว่าวันนี้มีชุดใหม่มานะครับ นะ โอ้ไม่ดูไม่ได้อะครับโคตรเท่อะครับชุดอะไร อะไร โอ้โหเท่จัดจัดนี่ไง นะครับสุดยอด Tiger Emperor นะครับ เอาเรื่องครับผม Lucky B2 นะครับบัตรฟรี B40 นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เราต้องเอาไล่ดงไล่ชวงก่อนนะครับเอาทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ มาเปิดกล่อง Lucky ให้ดูด้วยนะวันนี้นะครับมา ส่วนโค้ดนะครับก็จะเป็นโค้ดที่แบบว่าจะส่งให้ในแชทเองเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับส่งแน่นอนคนที่ได้นะครับ1โค้ด1คนนะครับพี่บอมไม่ขึ้นให้ดูแล้วนะครับแล้วก็จะมีโค้ดสกาไททันใช่ไหมที่ทุกคนบอกว่าเฮ้ยพี่บอมผมขอซื้อหน่อยมันไม่มีนะครับผมแล้วก็ที่บอกว่าเอาผมออกมาจากช่องอื่นพี่บอมมาบอก FC พี่บอมหน่อยอะไรเงี้ยครับมันไม่มีหรอกนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวบอมอาจจะขึ้นให้ดูเป็นลางๆแล้วกันนะครับอาจจะใส่ให้ดูบ้างนะครับว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับถ้าได้มันก็ได้นั่นแหละแต่ถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะครับเห็นทุกคนมาบอกว่า พี่บอมมันได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะพี่ก็ไม่รู้พูดยังไงอะเนาะ โอเค มาครั้งละ10บ้างนะครับ ขอเถอะโอ้น่าจะมาแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นขึ้นนะครับ บอกพี่บอมอีกแล้วว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยพี่ยังไม่เคยให้เลยนะครับสำหรับโค้ดนี้นะมันไม่ได้นะครับผมนะสกาอะไรอะไททงไททันนะครับผมโอ้โหถ้ามันได้จริงอ่ะคนอื่นก็แบบคนที่แบบเติมมาแล้วอ่ะมันก็เสียใจดิใช่ป่ะทุกคน อันนี้แบบ มาได้อย่างนี้เลยอ่ะพี่ก็ไม่มีเลยนะสกาพี่มีแค่4กระบอกเองนะฮะ เนี่ยครับมีแค่4กระบอกเองนะ แล้วคนอื่นบอกว่าได้พี่ก็ไม่รู้อ่ะครับก็ถ้าได้ก็โชคดีไปนะฮะสำหรับเดี๋ยวพี่บอมจะมา test clan แน่นอนนะครับใครที่แบบเอ้ยอยากมาเล่นกับพี่บอมอยากอยู่ clan เดียวพี่บอมนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้มาอยู่แน่นอนนะครับนะไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะเดี๋ยวเร็วๆนี้พี่บอมจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อให้ใน clan อยู่แล้วนะครับเนาะสุ่มแจกให้นะครับ clan เราก็มีอยู่เยอะนะ หลายคนนะฮะ ตามนี้นะครับพี่อยากแบบอยากขอคนที่แบบเข้าอยู่ตลอดอ่ะไม่ออก clan อะไรอย่างงี้ครับบางคนเขาออก clan นะเขาออกคนเดียวนะครับเขาแบบเฮ้ยอยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเขายินดีก็ให้ออกนะครับเนาะโอเคตามนี้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ครับผมนะใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน500,000นะครับเฮ้ย500 ล้านดินะครับก็ไปแล้ว343 ล้านนะครับโอ้โห สุดจัดนะครับ สุดจริงๆแล้วก็ตรงนี้ทุกคนที่เติมนะครับก็อย่าลืมเข้ามารับด้วยนะตรงนี้นะคลิกเข้ามารับด้วยนะครับเป็นเพชรนะอย่าลืมเข้ามารับนะครับผมแล้วได้ตั้ง100 กว่าเพชรเลยนะครับก็ถ้าจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรอีก อ๋อไอ้รบกวนแบบสอบถามก็เข้าไปทำให้พี่จีเขาหน่อยนะครับก็เข้าไปทำให้พี่ GM หน่อยนะก็ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงอะไรนะครับก็เข้าไปช่วยกันกรอกนะครับผิดอะไรเยอะก็ลองไปกรอกดูช่วงนี้โปรเยอะจริงๆนะครับ โปรเยอะนะฮะช่วงนี้นะครับแล้วติ๊กๆไปอะไรเงี้ยครับอื่นๆแล้วแต่เราเลยนะครับข่าวได้เพจชอบประเภทไหนอะไรประมาณไหนก็ติ๊กๆไปนะครับเป็นคำถามเนาะนะครับเราก็ติ๊กให้ครบไปนะครับก็เป็นสิ่งดีนะครับต่อเราเนาะเกมก็จะได้ดีขึ้นนะครับเราก็จะได้แบบ อันนี้นะครับนะฮะก็ให้ทำอะไรลองทำดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวโปรลีกเขาก็ให้สมัครแล้วใช่ไหมพี่ผมก็ไม่มีทีมหรอกนะครับพี่ผมไม่ได้แข่งเด้อนะครับ <laughs> เอาอะไรไปสู้เขาไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะโอเคครับแล้วก็สำหรับร้านค้านะฮะโอ้โหกระเป๋ายังมาอยู่เลยนะกระเป๋ายังมีนะครับร้านค้านี่พี่บอม แจกอะไรดีอะ อะไรดีอะนะในเนี้ย ไม่รู้อะน่าจะบัตรเป็นชื่อน่าจะดีสุดใช่ไหมทุกคนน่าจะอยากได้สุดใช่ไหม นะครับอย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ไว้นะครับเนาะพี่บอมเดี๋ยวจะแจกให้นะครับแล้วก็สำหรับบัตรเชียวเดี๋ยวพี่บอมแปะไว้ให้พร้อมกับโค้ดแล้วก็โค้ดของไอ AirPay นะครับเนาะมันมีจำกัด 2,000 สิทธิ์นะครับถ้าเต็มแล้วก็คือเต็มเลยนะครับโค้ด AirPay ก็คือ เดี๋ยวพี่แปะให้หมดเลยก็ทำยังไงนะครับโหลดแอปบาร์แล้วก็มาใส่ยังไงนะครับลองดูแล้วกันนะฮะแล้วก็ตู้เซฟโอ้โหตู้เซฟจะไม่หมดเหรอครับ โอ้โหยังไม่หมดเหรออ่ะสุ่มอีกสักครั้ง10 ครั้งดิ150 เพชรนะครับ เผื่อเราได้ของดีไงอยากได้เพชรบ้างอ่ะแบบเพชรลงมา3อันอะไรเงี้ยคุ้มเลยนะ นะครับเราจะมีดวงดีเหมือนแบบตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะไม่รู้เลยนะครับโอ้โห ชุดหน่อยขอชุดผู้หญิงกันสักชุดหนึ่งอะผมพอใจแล้วนะครับ โอ้โหไม่มีชุดให้ผมเลย โอ้โหเจม โอ้โหเจม เกิลนะครับเกิล เกินไปเจมเฮ้ยได้ดีเหรอโอ้เอาเรื่องอยู่นะมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะฮะมา โอ้โหได้ชุดได้ชุดได้ชุดได้กล่องมา ถาวรถ้ากระบอกถึงนะ ผมจะคุ้มมากๆเลยแหละจริงๆ เฮ้ยชุด เฮ้ยเอาเรื่อง ผมขอรองเท้าได้ไหม ผมอยากโคตรอยากได้รองเท้าเลยโอ้โห โคตรจะจริงจังเปิดไปเลย โอ้โห3 วันนะครับไป ตู้ไปถาวรสักอัน ถาวรเฮ้ย ถาวรจริงด้วยโอ้โหได้ถาวรกระบอกดึกสวยอยู่สวยอยู่อย่างนี้ใช้ได้นะครับ300เอาเรื่องอยู่นะครับ150เพชรได้ถาวรได้ skin ถาวรมาอันหนึ่งนะฮะซึ่ง skin นี้ผมไม่ใช้ นะครับได้ damage มานะครับโอเคอยู่นะครับโอเคตามนี้นะผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับผิดพลาดและประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับโค้ดสำหรับเพจก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะครับส่วนโค้ดเดี๋ยวพี่บอมจะจัดส่งให้นะครับในแชทน้องๆเลยรอกันเลยนะครับบอกเลยว่าได้แน่นอนนะครับเป็นโค้ดแน่นอนแล้วก็โค้ดที่บอมแปะให้ก็ถ้าใครไม่เชื่อลองใส่ดูแล้วกันนะครับมันไม่ได้เนาะนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดและประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาแจกเพชรให้เห็นกันจะคลิปนี้ไม่ให้เห็นละนะครับเดี๋ยวเขาบอกว่าเฮ้ยล็อกให้อีกนะครับพี่สุ่มให้เลยดีกว่านะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Tbom Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทาง channel เราก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับพี่บอมจะโพสต์ให้ละกันนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเนาะไม่แจ้งเตือนก็ลองพิมพ์เข้ามานะครับ Tbom Channel ลงคลิปแล้วอะไรอย่างงี้นะครับมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ